กระต่ายกับเต่า เรื่องราวแห่งมิตรภาพและความพยายาม กระต่ายขาวจั๊วผู้หยิ่งผยอง วิ่งผ่านป่าทุกวัน จนวันหนึ่งพบเต่าต้วมเตี้ยมที่เดินช้าๆ จึงหัวเราะเยาะว่าทำไมถึงช้าขนาดนี้ เต่าตอบกลับอย่างใจเย็นว่า ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่าง ลองแข่งกันไหม กระต่ายหัวเราะเสียงดัง ตกลง สัตว์ทั้งป่าตื่นเต้น ต่างพูดถึงการแข่งขันในวันรุ่งขึ้น เต่าฝึกซ้อมเดินอย่างมีสมาธิ ส่วนกระต่ายมั่นใจจนไม่ยอมซ้อมเลย เสียงนกเค้าแมวตะโกน เริ่มได้ กระต่ายวิ่งออกตัวแรงสุด ส่วนเต่าก้าวช้าแต่ไม่หยุด เมื่อวิ่งไปครึ่งทาง กระต่ายเหนื่อยและคิดว่า พักหน่อยก็ยังทัน จึงหลับใต้ต้นไม้ใหญ่ เต่าค่อยๆเดินผ่านทุ่งหญ้า ก้อนหินและก้อนหินเล็กๆ ด้วยความพยายาม สัตว์น้อยๆต่างส่งเสียงเชียร์ เต่ามาถึงเส้นชัยก่อน กระต่ายสะดุ้งตื่นและรีบวิ่ง แต่ไม่ทันแล้ว เสียงเฮก้องป่า เต่าชนะ กระต่ายรู้สึกอายมาก มันไม่พูดกับใครเลยหลายวัน เริ่มคิดถึงคำพูดของเต่าที่ว่า อย่าหยุดพยายาม กระต่ายตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตัวเอง มันเริ่มฝึกซ้อมทุกวัน วิ่งด้วยความมีวินัยและไม่โอ้อวดอีกต่อไป กระต่ายไปหาเต่าเพื่อพูดว่า ขอโทษนะ ที่เคยหัวเราะเยาะเจ้า เต่ายิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไร เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ทั้งคู่เริ่มออกเดินและฝึกซ้อมด้วยกันทุกวัน กระต่ายสอนเต่าเรื่องความคล่องแคล่ว ส่วนเต่าสอนกระต่ายเรื่องความอดทน วันหนึ่ง พายุใหญ่ถล่มป่า ทั้งคู่ช่วยกันพาสัตว์ตัวเล็กๆ ไปหลบในถ้ำปลอดภัยทุกตัว มีสัตว์ป่ากลุ่มใหม่ ชื่อหมาจิ้งจอกเข้ามาในพื้นที่ มันอวดว่าข้าเป็นนักวิ่งที่แท้จริง ไม่มีใครสู้ได้ หมาจิ้งจอกท้ากระต่ายแข่งวิ่ง กระต่ายลังเล แต่เต่าบอกว่า อย่ากลัว แค่ทำเต็มที่เหมือนที่เราเคยซ้อม การแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายใช้ความเร็วและสมาธิที่ฝึกมา คราวนี้มันไม่หยุด ไม่หลงตัวเอง และเข้าเส้นชัยได้พร้อมกับหมาจิ้งจอก ทั้งคู่ยิ้มให้กัน หมาจิ้งจอกยอมรับว่าเจ้ามีหัวใจนักสู้จริงๆ กระต่ายตอบว่า เพราะข้ามีเพื่อนที่ดีคอยสอน หลังจากนั้นสัตว์ทุกตัวในป่าต่างอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี มีการจัดงานวันแห่งความพยายาม เพื่อระลึกถึงการแข่งวันนั้น เต่าตั้งกลุ่มสอนเด็กสัตว์ เรื่องก้าวช้าอย่างมั่นคง กระต่ายช่วยเป็นผู้ฝึกสอนวิ่งอย่างมีน้ำใจนักกีฬา เมื่อภัยแล้งมาเยือน ทั้งคู่ต้องเดินทางไกลเพื่อหาน้ำ เต่าไม่ยอมแพ้แม้จะเหนื่อย ส่วนกระต่ายคอยอุ้มเต่าเมื่อต้องข้ามหินร้อนๆ พวกเขาผ่านอุปสรรคด้วยกัน ฤดูฝนกลับมาอีกครั้ง ป่ากลับมาสดใส เต่าและกระต่ายยืนมองพระอาทิตย์ตกด้วยกัน เต่าพูดว่า บางครั้งชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ใครถึงเส้นชัยก่อน แต่คือการก้าวไปด้วยกันจนสุดทาง ข้อคิดรวมของทั้งเรื่อง ความพยายามสำคัญกว่าความเร็ว การยอมรับและให้อภัยทำให้เกิดมิตรภาพ การร่วมมือกันทำให้เราผ่านอุปสรรคไปได้ทุกอย่าง